เอา ยืนเสนอหน้าอยู่ทำไมฮะ รีบใส่หัวไปแล้วล่ะ มองหน้าอีก หรือว่าน้องอยากให้พี่เรียกผู้จัดการน้องมาลากคอน้องไป
อย่าเลยนะคะคุณลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นก็ใส่หัวไป
ค่ะ
มาชนแก้วกันเถอะ
ได้ค่ะ
เออน้องครับน้อง พี่ขอสั่งอาหารหน่อยครับ
ค่ะ
เออพี่ไม่สั่งละ แก้ว
อ๋อค่ะ
ผู้จัดการคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเธอค่อยๆพูด
เออ ฉันเห็นพี่ผู้ชายโต๊ะนั้นนะคะเขาใส่อะไรก็ไม่รู้ค่ะลงไปในแก้วของพี่ผู้หญิงนะคะฉันว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆนะคะผู้จัดการช่วยไปดูหน่อยได้ไหมคะ
จริงเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันตามไปดูเธอตามมาด้วย อ่าคุณลูกค้าคะดิฉันว่าแฟนของคุณท่าทางจะเมาหนักมากไปพักข้างในก่อนดีไหมคะ เชิญทางนี้ค่ะตามดิฉันมาค่ะ
อืม ถ้าน้องไม่อยากเนี่ย ก็อย่ามายุ่งเรื่องของพี่ อืม แต่ว่ารูปร่างของน้องเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะ อย่าคิดตุกติก ไป
เอ้า หายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ฮัลโหล
ไป อยากเป็นมากใช่ไหมฮีโร่อะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย น้องก็สวยเหมือนกันนะ เฮ้ย แน่ วันนี้แม่งคุ้มจริงๆเลย ยิงปืนนัดเดียว ได้นกทั้งสองตัว
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
น้องไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่จะพาน้องขึ้นสวรรค์เอง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะถือว่าฉันขอร้องล่ะ ถือว่าฉันขอร้อง
อยู่เฉยๆ ฮัลโหลครับเฮียชง สองคนสี่แสนนะครับ
คุณคะ คุณตื่นค่ะคุณ
อะไรวะ แป๊บนึงนะครับเฮีย งั้นตามนี้นะครับเฮีย เดี๋ยวผมรีบไปส่งให้นะครับ ครับ เสียงอะไรวะ เพียงรั่ว ให้มันที่จะปูเรือลาดอย่างนี้วะเนี่ย สวยจริงๆเลย เดี๋ยว ทำไมคนถึงมาอยู่นี่นะ
พักเที่ยงฉันก็ต้องมากินข้าวสิ คุณมีอะไรเหรอ
อ๋อ ครับ แล้วคุณพอรู้จักร้านที่เขารับป่ายางแถวนี้ไหม
อ้าว รถคุณยางรั่วเหรอ ร้านปะยางแถวนี้เหรอ เอ๊ะแถวไหนวะ อ๋ออยู่แถวหน้าปากซอยตรงนั้นอะ ร้านยาฉันเองราคาถูกด้วย ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะมีอยู่ร้านเดียวด้วยอะ
เออเออเออ เชื่อก็ได้ ขอบใจมาก แต่ว่าคุณอย่าเข้าใกล้รถผมนะ ถ้าของในรถผมหายเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบ
เออนะ คุณคุณคะ คุณตื่นค่ะ คุณ คุณเป็นไงบ้างคะคุณ คุณคะ รีบลงมาก่อนค่ะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ลงมาก่อนรีบลงมาก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไหวไหมคะคุณ
ไหวค่ะ
แต่ว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวทางเนี้ยฉันจัดการเอง คุณรีบหนีไปก่อนนะคะหนีไปให้ไกลๆเลย โม โม โม
โทรแจ้งเฮียก่อนดีกว่า โอ้ลืมโทรศัพท์ไว้ที่รถอีกอะ
โม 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 โมตื่นสิโม โมตื่นโมตื่น
คุณคะมาค่ะฉันช่วย
คุณฉันบอกให้หนีไป คุณหนีไปก่อน ฉันช่วยค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยคุณหนีไปก่อน
หยุด
โม
หยุดด้วยแกทำอะไร โอ้ ที่แท้ก็เป็นแผนของมึงเองเหรอ มันหนีไปได้ไม่เป็นไร ถ้างั้นกูเอามึงไปแทนแล้วกันนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉัน
อยู่เฉยๆเชื่อฟังกูก็พอ ขึ้นรถ ไป ชอบเสือกของกูเองนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉัน
พวกมึงจะโทษกูก็ไม่ได้นะ กูจะเป็นคนส่งมึงไปที่สบายสบาย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
ฮัลโหลครับพี่อาชง พอดีว่า เป้าหมายหนีไปได้คนนึงแล้วอะ แต่เฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ผมหาคนมาแทนมันได้ละ คนนี้ก็หน้าตาดี หุ่นดีเหมือนกันนะครับ ผมจะรีบไปส่งให้เฮียเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณมากเลยครับเฮีย
หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น คุณคือผู้ต้องสงสัยลักพาตัวกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็เรียกค่าไถ่
คุณตำรวจครับผมว่าคุณตำรวจน่าจะเข้าใจผิดนะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
มีอะไรเนี่ยไปคุยกันที่โรงพัก จ้ะเอาตัวมันไป
คุณตำรวจ ไหวไหมผมไม่ได้ทำอะไรผิด ค่อยๆคุยกันก็ได้นะครับ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลย
ครับ คุณ เออ คุณครับ คุณครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ค่ะ โม โมตื่นได้แล้วโม มีคนมาช่วยเราแล้วเรามาแล้วโม ค่ะรีบมาเลยนะคะ ฉันเป็นห่วงพนักงานฉันมากเลยค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เออคุณคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้ถ้าฉันไม่ได้คุณช่วยเอาไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ฉันไม่ได้ช่วยคุณนะคะ คนที่ช่วยคุณน่ะ คือพนักงานของฉันต่างหาก อ่ะโม ตื่นแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
นี่ โอ๊ย นี่ คุณคะ คุณปลอดภัยใช่ไหมคะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
นี่ถ้าฉันกับผู้จัดการฉันมาช่วยคุณไม่ทันเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง คราวหลังเนี่ย ถ้าคุณจะคบใคร ฉันว่าคุณต้องเช็คประวัติเขาให้ดีก่อนนะคะ คนเราสมัยนี้เนี่ย รู้หน้าไม่รู้ใจ
ค่ะ คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ฉันเพิ่งเจอเขาวันแรกแล้วฉันก็รู้จักเขาวันแรกเขาก็เลยพาฉันมาทานข้าวอะค่ะ
คุณปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ
อ่ะ กระเป๋าของคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตอนเช้ายังเดินดีๆอยู่เลย ทำไมตอนนี้ ถึงเจ็บขาแบบนี้นะ นี่แกซื้อบ้านแล้วเหรอ
ก็ใช่อะสิ หิวก็หิวข้าวเนี่ย
นี่ ก็แกจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าน้องหิวข้าวอ่ะ รีบพยุงน้องเข้าไปข้างในไปกินข้าวสิ
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยลูกอาม อะไรลูกไปโอ้ยระวังระวังลูก โอ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูก นี่ขวัญ แกกินน้อยๆหน่อยไม่เห็นเหรอว่าน้องเจ็บขาน่ะให้น้องกินเยอะๆน้องจะได้บำรุงร่างกาย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืมแม่หิวน้ำจังเลยครับ
ขวัญ ไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อย ไป กินเยอะๆนะลูกนะ
เอ่อแม่คะ หนูคิดว่าหนูอยากได้บ้านสักหลังอะค่ะ คือหนูคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะแม่ อีกอย่างเงินเก็บหนูก็ค่อนข้างเยอะแล้ว
เป็นผู้หญิงอะ จะซื้อบ้านทำไม ทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอผู้ชายดีๆเอง ถึงเวลานั้นน่ะ แกก็ขอผัวแกซื้อบ้านสิ
แม่คะ แต่ว่าหนูอยากซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงหนูนะคะ อีกอย่าง ตอนนี้หนูพักกับเพื่อนสนิทหนูเนี่ย ก็นานแล้วนะคะแม่ เขาเองก็คงไม่ค่อยสะดวกหรอกค่ะ
นี่เพื่อนสนิทเหรอ แหม ไปนอนแค่ไม่กี่วัน แค่นี้ก็บอกว่าไม่สะดวก อย่างนี้เขาเรียกเพื่อนสนิทเหรอครับ
นะคะแม่ นะคะ เย็นนี้เนี่ยเราไปธนาคารกัน แม่ถอนตังค์ให้หนูหน่อยนะคะ
ไม่ได้หรอก เงินนั่นน่ะแม่จะเก็บไปซื้อบ้านไปให้น้อง
แม่แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะคะ เงินแม่หนูตั้งใจเก็บเพื่อซื้อบ้านเลยนะคะ
เงินอะไรของแก ฉันเลี้ยงแกมาจนโตป่านเนี้ย ฉันหมดเงินไปตั้งเท่าไหร่แล้ว
คุณป้าคะ ถ้าเราเอาของคนอื่นไปใช้ โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้ยินยอมเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าขโมยหรือเปล่าคะ
เนี่ย เพื่อนเป็นใครฮะ มีสิทธิ์อะไรมายุ่งด้วย
นั่นน่ะสิ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย เนี่ยมันบ้านของฉันนะ ขวัญ นี่แกจะนั่งอยู่เฉยๆให้เพื่อนแกน่ะมันด่าฉันอย่างนั้นเหรอ
ช่างเถอะค่ะแม่ เงินนั้นหนูไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะครับพี่ขวัญ แม่ครับ เดือนนี้เนี่ยผมยังต้อง จ่ายค่าบ้านงวดสุดท้ายอยู่อะแม่ แต่ว่าขาผมเนี่ยสิโอ้ยแม่ครับ
โอ้ยเป็นอะไรขึ้นมาอีกอะลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ ลูกน่ะรักษาขาให้หายดีแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องอื่นน่ะ ก็มีพี่สาวแกคอยดูแลอยู่นี่ลูก
แม่คะ
ทำไม ใช้เงินนิดเงินหน่อยอะ ใจดำหรือยังไง
แม่คะตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยแม่ก็เอาแต่ลำเอียง ไม่ว่าจะของกินของใช้หรือเสื้อผ้าของอะไรดีๆเนี่ยก็ให้อาหมด สำหรับหนูเนี่ย ได้แต่ใช้คำว่าไม่เอาเพื่อตัดปัญหา เป็นเพราะว่าหนูเป็นพี่สาว ไม่อยากงี่เง่าไม่อยากทำให้แม่ลำบากใจ
มันไม่สำคัญหรอกนะ ว่าจะเป็นพี่สาวหรือน้องชาย ข้อสำคัญ แกน่ะเกิดมาเป็นผู้หญิงทำไม
คุณป้าคะ พูดแบบนี้เนี่ยหนูว่ามันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
เฮ้ยนี่คุณ นี่มันเรื่องของคนภายในบ้าน ฮะ คุณจะยุ่งอะไรด้วย ผมจะบอกให้นะ เงินแค่นี้เนี่ย ถ้าขาผมไม่เป็นแบบนี้ผมก็หามาได้
ขาของนายเนี่ย มันเจ็บตึงหรือเปล่าล่ะ
อะไรของมึงวะ
นี่แกกล้าดียังไงมันดูถูกลูกชายฉัน ลูกชายฉันน่ะ มีความสามารถตั้งเยอะตั้งแยะ แถมยังมาว่าลูกชายฉันโกหกเรื่องขาอีก
คุณป้าคะ ถ้าหนูไม่เห็นกับตาเนี่ย หนูเองก็คงไม่กล้าพูดหรอกนะคะ
โอ้โอ้โอ้แม่แม่แม่โอ้แม่ครับเจ็บอีกแล้วอ่ะแม่แม่ครับเจ็บอ่ะโอ้
โอ้ย โอ้ย เป็นอะไรอีกอะลูกโอ้ย
โอ้ยเจ็บอ่ะ
นี่ขวัญ มานั่งซื่อบื้ออยู่ได้ทำไมไม่รีบพาน้องไปโรงพยาบาล
ค่ะค่ะแม่ โมงั้นแกกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันพาน้องฉันไปโรงพยาบาลก่อน
โอ้ โอ้ยโอ้ยแม่
ไปเลย
มันเจ็บมากเลยอ่ะ
แกรีบพาน้องชายแกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บไปหมดเลย โอ้ยเจ็บมากเลยพี่
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเหมือนจะไม่ไหวอ่ะ
เดินดีๆสิ
โอ้ย ไม่เจ็บแล้วอ่ะอยากกลับบ้าน
อะไรของแกเนี่ยอาม แกเห็นไหมเนี่ยแม้แต่ข้าวพี่ยังไม่ทันได้กินเลยเพื่อจะพาแกไปโรงพยาบาลเนี่ย แล้ว ทำไมอยู่ดีๆแกก็บอกว่าไม่เจ็บล่ะ แกทำแบบนี้ได้ไงแกแกล้งฉันเหรอ
นี่ขวัญ แกเป็นพี่สาวภาษาอะไรเนี่ย น้องบอกไม่เป็นไรแกก็ปล่อยน้องไว้อย่างนี้เหรอ หรือแกจะรอให้น้องเจ็บหนักกว่านี้
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแม่
ไปลูกไป
จาโม
ฮัลโหลขวัญ ฉันเห็นกับตานะว่าน้องของแกเนี่ย
นี่ ทำอะไรอยู่ รีบเข้าบ้านสิ
โมโมงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้ฉันโทรหาแก
ขวัญ
เฮ้ยโอ้พี่ขวัญ เงินแค่นี้เนี่ยมันไม่พอไปจ่ายค่าบ้านหรอกนะครับ
ไม่พอแล้วแกจะให้พี่ทำยังไงล่ะ ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีอยู่แค่เนี้ย และอีกอย่างเนี่ย แกก็อย่าลืมทำสัญญาเงินกู้ให้ฉันด้วยล่ะ
นี่แกจะบ้าหรือไงเนี่ย อามนี่เป็นน้องแท้ๆของแกนะ จะใช้เงินนิดจะใช้เงินหน่อยอ่ะเป็นอะไรไป อ๋อ แล้วขาน้องแกน่ะยังเจ็บอยู่นะ ค่าใช้จ่ายสองสามเดือนเนี้ย รับผิดชอบแทนน้องด้วยละกัน
ใช่แล้วครับแม่ เนี่ยผมยังต้องกินยาบำรุงเพื่อให้ขามันดีขึ้นอีกอ่ะ
ถ้าเจ็บขามากเนี่ยก็ไปหาหมอ ตรวจให้ดีๆล่ะเสร็จแล้วก็รับยามากินที่บ้าน
โมนี่แกมาได้ไงเนี่ย
ฉันก็มาเซอร์ไพรส์น้องชายแกไงล่ะ
นี่เนี่ยคือคู่มือที่กูจะเอาแต่ใจยังไงกับพี่สาวกูก็ได้ แค่กูงองแงเนี่ยนะแม้แต่บ้านกูก็อาจจะได้ฟรีๆเลย
เลือกเอา จะลุกขึ้นมาดีๆหรือว่าให้ฉันพยุงนายขึ้นมา
แม่คะ เลิกโอ๋น้องได้แล้วค่ะ